กลับเข้ามาสู่ในชั่วโมงที่สองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลวันนี้คุณต้าก็มาอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับหนุ่มครับ
วันนี้คุณใส่เสื้อแอร์ฟอร์สเหรอ
สวัสดีครับ
ครับผมแอร์ฟอร์สครับ
เหตุผลเหตุผล
เหตุผลเป็นทีมที่ผมรักมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เป็นทหารอากาศแล้วครับ
รักอีกแล้ว
ง่ายๆเลยใช่ไหม
ครับผมครับ
รักอีกแล้ว
ง่ายๆเลยใช่ไหม
เชียร์ทีมแรกในชีวิตเลยครับทีมนี้ปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ
อ้าว อ๋อเชียร์ทีมแรก
อ่
ความจริงอ
ศูนย์หน้า
าใช่ใช่
ย่างอย่างน้องอ่ะน้องอยู่ทบน้องน่าจะชอบอาร์มี่นะ
ครับ
อาร์มี่อยู่ในสายเลือด
อาร์มี่มันอยู่ในสายเลือดครับ
คุณก็
<laughs>
ทบนี่มันรักตั้งแต่ดูบอลครั้งแรกอะครับ
ใช่ใช่เป็นเป็นเป็น
พี่ตุ๊กใช่ไหม
พี่ตุ๊กใช่ครับครับปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ
เป็นเป็นเป็นใครเป็นใครก็ต้องก็ต้องติดตามสมัยยุคที่ดูเริ่มดูบอลนะครับเนาะเพราะว่าเล่นมันเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการพูดคุยกับ โค้ชหนุ่ม
ครับอานนท์
ครับ
นะครับ
บรรดาศักดิ์
ครับผม
น้องเป็นน้องรักของพี่โหน่ง
ครับ
ครับผม
หรือเปล่า
ใช่เพราะเอาน้ำพริกมาฝากบ่อยๆ
อ๋อ
เหรอเออพี่โหน่งหล่อจังโอ้ยมีตั้งสามคนมาชมคนเดียวนี่ไปเลยนะคุณสามแปด
<laughs> อ่
อืม
มีนั่งอยู่ตั้งสามคนบอกพี่โหน่งหล่อจัง
า
เอ่อคุณดี้เกียรติพงศ์นะครับแมทคอมเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
แอล โอ ซี ของเชียงใหม่ เอฟ ซี บอกว่า สนามของราชภัฏนี่เตะทีหนึ่งสบายเลยครับ นะครับก็ก็คงจะอย่างนั้นแหละครับแล้วก็คุณณัฐพลสมมีนะครับแฟนบอลของลำพูนวอริเออร์คงจะอยากจะสอบถามถึงเรื่องของสนามลำพูนคุณโหน่งมีอะไรอัปเดตไหมคุณน่าจะมีข้อมูลอยู่
ครับ ก็สนามลำพูนนี่ไม่ต้องกลัวครับ คือยังไงก็ทันอยู่แล้ว พื้นสนามนี่เริ่มทำแล้ว
ทำอะไรบ้างอะทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ก็ปรับปรุงประเภทห้องใช่ไหมห้องต่างๆห้องต่างๆเขาก็เริ่มเริ่มทำกันแล้วครับ
ไม่รู้ก็คุณก็ให้ข้อมูลดิว่ามีอะไรบ้าง
ส่วนเรื่องไฟสนามเนี่ย ง่ายนิดเดียว แค่รถแบ็คโฮมาเจาะเจาะเจาะตั้งเสานี่คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เพราะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเนี่ยในการทำเนี่ยมัน ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
นะฮะมันค่อนข้างเร็วนะครับเป็นเป็นสำเร็จรูปมาถึงก็ประกอบติดเลย แค่เราทำฐานเสาเนี่ยอย่างเดียวแค่นั้น
อืม
ครับผม
ฮะไม่ไม่ยาก
อ่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของลำพูนก็คงจะมีเรื่องของการปรับสนามเพราะว่า จริงๆตอนที่ เรียกว่ารอบรั้วบอลเหนือเนี่ยเราคงจะได้คุยกันในหลายๆทีมด้วยเพราะจริงๆอยากจะคุยถึงลำปางเพราะมีประเด็นเกี่ยวพันด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของวอลเลย์บอลตอนนี้สาวไทยในเซตที่สี่นี่ ผมว่าถ้าจะเหนื่อยครับ <laughs> นะครับถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับเพราะว่า
ตอนนี้อยู่
ตามหลังอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อสิบหก นะครับในเซตที่สี่
กี่เซตครับตอนนี้
ในเซตที่สี่
ไม่ไม่ไม่สกอร์เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
สิบเอ็ดต่อสิบหกไง
ไม่ใช่ครับพูดถึงจำนวนเซตอะ
ก็บอกแล้วไงตามหลังอยู่หนึ่งต่อสองเซต
ตาม หนึ่งต่อสองเซต
ครับผมเซตนี้เป็นเซตที่สี่
มันก็ต้องเหนื่อยเลยครับเล่นไปสามเซตแล้ว
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเซตที่ห้าข้างนอกไหม
เอ้ย
ฮะไปอีกหน่อยไหม นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสัญญาณ จากคุณหนุ่มนะครับ เอ่อไอ้หนุ่มครับไม่ต้องถึงขนาดต้องเลคเชอร์ก็ได้มั้งครับ
อืม
<laughs> นะครับมาแนวเลคเชอร์หนุ่มนี่ที่ก็คือคุณอานนท์บรรดาศักดิ์นะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมแพร่ยูไนเต็ด
ครับผม ใช่ครับ
นะครับซึ่งก็ผมชื่นชอบใน วิธีการทำงานของคุณหนุ่มนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือให้เกียรติสตาฟอันนี้อันนี้วันนี้คือสิ่งที่ผมผมชื่นชมนะครับแล้วก็เรื่องของวิธีคิดแนวคิดของการทำฟุตบอลในยุคปัจจุบันอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ น่าน่าน่าสนใจและน่าติดตามนะครับอันนี้คือคือคือถือว่าเป็นโค้ชหนุ่มไฟแรงคนหนึ่ง
ครับผม
เขาบอกว่านี่นะ
ที่
ยิ่ง อ่าอะไรมันใหญ่ขึ้นนะแต่น้องเขาอะทำตัวเล็ก
ครับผม
ยิ่งใหญ่ยิ่งทำตัวเล็ก
อืม
ครับผม
อ๋อเหรอฮะ
เสมอต้นเสมอปลายจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแกหน่อยแล้วกัน
จริงๆครับ
ๆจริงๆไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้อง
ว่าแกเล็กจริงหรือเปล่านะฮะ
<laughs> ต้องไปถามเองแล้วกันคุณหนุ่มต้องไปถามเองกัน
เดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวต้องถามว่าแกเล็กเล็กหรือใหญ่นะครับอ่าตอนนี้ไม่รู้ว่าพร้อมยังอ่าโอเคตอนนี้ดึงสัญญาณขึ้นมาได้เลยครับคุณหนุ่มครับ
อันนี้แหละคือ
มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ สวัสดีครับผมได้ได้ยินทางเรานะฮะตอนนี้เรายังไม่ได้ยินทางนู้นเลยนะครับเป็นปัญหาอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs> นะครับ โอเค
ได้ยินไหมครับหนุ่มได้ยินไหม
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
โอเค
พี่ได้ยินได้ยินชัดไหมครับพี่
โอเคโอเคมาละมาละโอเคละ
เราตอนนี้เราอย่าแย่งกันแล้วครับ
ฮัลโหลครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผมวันนี้วันนี้ซ้อมหรือเปล่าครับคุณหนุ่ม
ครับพี่เพิ่งซ้อมเสร็จฝนกำลังตกหนักเลยครับสวัสดีครับสวัสดีเพจ
อ๋อ
HIMSANAM นะครับ
ครับเช่นกันเช่นกัน
แล้วก็สวัสดี แฟนบอลนะครับที่เข้ามาชมในเพจ HIMSANAM
ครับสามหมื่น
ครับ
เพจดังต้องบอกว่าเป็นเพจดังของคนล้านนา
สอง user
เพชร
ผู้มีผู้ที่มีแต่กีฬาในหัวใจนะครับ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นคุณหนุ่มตอนนี้ในส่วนของการเตรียมทีมของแพร่ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับพี่สำหรับ ในการเตรียมทีมก็ เหมือนเดิมนะครับเราได้ทำได้รับมอบหมาย ได้รับไว้วางใจจากบอร์ดบริหารนะครับก็เป็นทีมงานชุดเดิมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ตามขับ licensing ไม่ว่าเป็น เฮดโค้ช
ครับ
ประธานเทคนิคผู้ช่วยแล้วก็วิสาหการกีฬาวิสาหกายภาพบำบัดแล้วก็
อืม อืม
จี เค โค้ชเลเวลนะครับโค้ชประตูนะครับแล้วก็
อืม อืมอืม
ผู้เล่นสตาฟในตำแหน่งต่างๆเราก็
ครับ
ได้ได้ต่อสัญญากันไปนะครับ
ครับ
ก็หลังจากสัญญาหมดลงนะครับก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่ฤดูกาลที่สี่นะครับเข้าสู่
อืม
จะเข้าสู่ฤดูกาลที่ห้าแล้วนะครับที่อยู่แพร่นะครับ
ครับ ในส่วนของสตาฟเนี่ยตอนนี้คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมครับ
ครับทุกคนก็ยังเป็นฟังก์ชันเดิมหมดนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งเดิมหมดแล้วก็คนเดิมครับ
อืม ครับ ในส่วนของตัวนักเตะละฮะ มีการทยอยตอนนี้ดูเหมือนทยอยจะต่อสัญญานักเตะเก่าไปเรื่อยๆ อย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับก็ต้องบอกว่า นักเตะของเรานะครับพี่มันฟังก์ชันและ formation เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็น ผู้เล่นต่างชาติ
ครับ
โควต้าเอเชียแล้วก็ ผู้เล่นอาเซียนปีนี้เรามีผู้เล่นอาเซียน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ผู้เล่นที่มีประสบการณ์แล้วก็ผู้เล่นส่วนมากเราจะมีผู้เล่นเยาวชนเยอะนะครับก็
ครับ
ผู้เล่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเหลือจากไทยลีกสาม
ครับ
แล้วก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เหลือจากไทยลีกสองปีที่แล้วก็
ครับ
ก็ทยอยต่อสัญญาแล้วก็ ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยนอกจากเรา เพิ่มเติมมาใน formation ตำแหน่งที่ทีมต้องการ
ครับ
ทีมขาดจริงๆครับพี่
ครับ เท่าที่ทราบเนี่ยดูเหมือนว่าต่างชาติใช้ห้าคน
ครับปีนี้ก็เป็นถือว่าเป็น โทษครับพี่ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ปีนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับพี่ที่เราได้นักเตะอาเซียนคนแรกมานะครับก็เป็นกองหน้าทีมชาติพม่าก็คือคยอโคโค่นะครับก็
ครับ
เจ้าตัวก็เริ่ม เริ่มปรับตัวในต้องบอกว่าเมืองแพร่เราเป็นเมืองเล็กๆนะครับแล้วก็ เป็นเมืองเล็กๆที่ แล้วก็เป็นทีมเล็กๆที่ทีมเล็กหัวใจใหญ่อะครับพี่
ครับ ครับ ครับ
ก็ เราก็ การเป็นอยู่ก็เรียบง่ายนะครับอาหารการกินอะไรก็เป็นเมืองเล็กๆก็หากิน
ครับ
หากินพวกที่เคยอยู่เมืองใหญ่มาต้องบอกว่าโคโค่เนี่ยเขาเป็น เป็นพม่าเหมือนกับพม่าเมืองหลวงอะครับพี่
ครับครับ
เด็กกรุงเทพอะถ้าเป็นบ้านเราก็เด็กกรุงเทพอะครับ
อืม อืม อืม
พอเขามาอยู่เมืองไทยก็อยู่แต่เมืองใหญ่นะไม่ว่าจะเป็น สมุทรปราการกรุงเทพหรือว่า เอ่อเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่เมืองเล็กๆอย่างนี้อาหารการกินบางทีมันเรียบง่ายก็อาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแต่โคโค่เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับทุกคนในทีมได้ง่ายมากแล้วเขาเป็นกันเองแล้วก็
อืม
เขาก็ค่อนข้างที่มีทัศนคติที่ดีแล้วก็ค่อนข้างที่เป็นผู้เล่นที่มีเลือดนักสู้เท่าที่ผมสัมผัสกับเขาแล้วก็ทีมเริ่มซ้อมมาเกือบเกือบเดือนครึ่งนะครับพี่
ครับ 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 ส่วนคนอื่นละฮะที่ตอนแรกว่าจะมีต่างชาติจากบราซิลมาสองคนใช่ไหม
ก็ตอนนี้อยู่ที่ state quarantine ได้ได้ได้เกือบ เหลือเจ็ดวันครับเหลือเจ็ดวันพี่
ครับ
ก็เอ
เปิดเผยได้ไหมครั่บ
อ ก็มาสองคนกองหน้าแล้วก็อารันยาวครับพี่แล้วก็เซนเตอร์แบ็กเป็นบราซิลก็
อืม
เอ่อกองหน้าก็ เล่นสุโขทัยมาตอนที่ผมยังผมตอนปีที่ผม
ครับ
ได้แชมป์ไทยลีกสามที่สมุทรสาครนะครับ
ครับ
ก็ผมก็ได้ ตอนนั้นผมก็ได้เจอกับมารันยาวตอนนั้นมารันยาวอยู่ท่าเรือ
อ่าอ่า
เราก็มีได้ contact แล้วก็ติดตามกันตลอด
ครับ
แต่หลังจากนั้นมารันยาวก็ไปสุโขทัยไปหนองบัว
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็ได้ติดตามผลงานเขาแล้วก็ติดตามผลงานเมื่อ อ่าเป็นลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งเขาเพิ่งแข่งจบไปเมื่อวันที่ยี่สิบหก
ครับ
เอ่อของสองเดือนที่แล้วครับพี่ก็เป็นนัดสุดท้าย
ครับครับ ครับ
เราก็ได้ติดตามฟอร์มเขาตลอดเราก็ได้คุยกันตลอดก็เราก็ตกลงว่าเออเรา เอ่อมารันยาวก็ อยากที่จะช่วยแพร่อยากที่จะ ชอบในในคอนเซปต์ของการทำทีม
อืมอืม
ชอบทัศนคติอะไรหลายๆอย่างในการคุยกับผมแล้วก็ ส่วนมากผมก็โชคดีนะครับที่ คือผู้ใหญ่ทางสโมสรน่ะเขาเขาไฟเขียวให้ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเรื่องไม่ว่า
ครับ
การเตรียม pre-season การเตรียมโปรแกรม การหาตัวนักเตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
โครงสร้างของทีม
อืม
นักเตะต่างชาติที่มาเติมเต็มในส่วนที่ขาดก็เป็นสิทธิ์ของผมทั้งหมดในการทำทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทีมงาน นะที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีของผมตลอดสี่ปีนะครับมีประธานเทคนิคแล้วก็มีผู้ช่วยโค้ชแล้วก็ทีมงานสตาฟทุกส่วน
ครับ
นะส่วนส่วนมากเราทำงานกันเรารู้ใจกันเราทำงานด้วยใจก็
ครับ
การทำงานของเราก็เลย smooth นะครับแล้วก็
อืมอืมอืม
มีการตรวจเช็คร่างกายให้สตาฟเราทุกคนได้สัมผัสกับตัวนักฟุตบอลเพราะว่าถ้าทุกคน respect หรือทุกคนให้เกียรติกันมันทำงานง่ายครับพี่
ครับ ของแพร่เองเนี่ย เป้าหมายของทีมในฤดูกาลนี้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นชั้นมาปุ๊บเนี่ยทำผลงานได้เกินเกินกว่าที่ผมเชื่อว่าหลายคนคาดถึง กับฤดูกาลนี้เออ
ครับเกินมากพี่ถือว่าถือว่ามาก
เกินแล้ว
ถือว่ามากเพราะว่า
ครับ แล้วในฤดูกาลนี้นี่หนุ่มมองยังไงครับมุมมองยังไง
เพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วก็มีคำถามผมก็บอกว่าทุกทีมคือคู่ต่อสู้ที่
ครับ
ที่ที่หนักหนักของผมทั้งหมดนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นทุกทีมแหละครับ
ครับครับ อืม
นะครับทุกทีมผมมองว่าทั้งทีมภาคอีสานสี่ทีม
ครับ
ทีมภาคใต้ก็ระดับเดียวกับเรา
อ่า
ทีมภาคตะวันออกก็เขาก็เป็น ขาประจำทีสอง
ครับ
นะครับเราไม่นับดามี่แมตช์ล้านนาเราเราแทบจะไม่ได้เปรียบทีมไหนเลย นะครับถ้าว่ากันตามชื่อชั้นนะพี่
<laughs> ครับ ครับ ครับครับ
<laughs> ก็ ก็เป้าหมายผมก็แค่รอดตกชั้นแหละครับพี่แล้วก็
เออ
มันก็แค่รอดตกชั้นนะครับเพราะว่า เราเป็นผู้เล่นเก่าจากทีสามถึงสิบหกคนนะครับพี่
อ่าอ่าอ่าครับ
<coughs> ก็ประคับประคองทีมแล้วก็ ทำงานกันให้หนักคอนเซปต์ของ
ครับ
คอนเซปต์ของทีมงานและผู้บริหารนะครับก็
ครับ
คือ แม่เลี้ยงติ๊กเนี่ยแม่เลี้ยงไก่หรือโกปี้
อ่า
สามพี่น้องเนี่ยครับ
อ่าอ่า
เขามีกันห้าพี่น้องแต่สามพี่น้องเนี่ยเขาจะคลุกคลีกับทีม
ครับ
ก็พยายามหาเม็ดเงินนี่แหละมาสนับสนุน การทำงานของโค้ชหนุ่มนี่แหละครับ
ครับ
หาเม็ดเงินเขาเรียกว่าหาเงิน มาสนับสนุนเม็ดเงินหาเม็ดเงินมาสนับสนุนให้ผมมาหาผู้เล่นมา
อ่า อ่าอ่า
อาจจะมีไม่เยอะแต่ว่าต้องอาศัยผู้เล่นที่มา
ครับ
มาด้วยใจ
ครับ
แล้วโครงสร้างของทีมมีอยู่แล้ว ขอผู้เล่นที่
อืม
มีประสบการณ์ในไทยลีกหนึ่งนิดหน่อยมาช่วยประคองประคองแล้วก็เป็นโมเดล
ครับ
เป็นโครงสร้างหลักให้น้องๆเอ่อเราก็วางแผนกันแล้วก็
อืม ครับ
เราโชคดีที่ผู้บริหารเขาให้เราเตรียมทีมดีมาก
ครับ
นะครับปีนี้เราได้โอกาสเตรียมทีมดีกว่าปีที่แล้ว
ครับครับ
นะครับตามปฏิทินของผม ก็ปีนี้ค่อนข้างที่จะรัดกุมเพราะนักเตะทุกคนอยู่กับทีมแล้วนะครับ
อืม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 
ปีที่แล้วนักเตะต่างชาติมาถึงก็สองสัปดาห์ก่อนแข่ง
ครับ
นะครับมันก็ด้วยเรื่องร่างกาย ด้วยเรื่องระบบอะไรต่างๆทำให้เขาค่อนข้างที่จะมีเวลาปรับตัวน้อย
ครับ
นะครับ แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ที่เล่นอยู่ไทยลีกหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผู้เล่นบางคน ที่มาร่วมงานกับเรา บางคนยังไม่เคยเล่นไทยลีกสองเลยนะครับเพิ่งจะเคยเล่นไทยลีกสองกับเรานี่แหละ
ครับ ครับ
ก็อยู่ไทยลีกหนึ่งมาครับพี่
อืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของ
แต่ก็เป้าหมายพี่มองถึงให้ผมมองถึงเป้าหมายก็ผู้บริหารก็ให้เราอยู่ในเลขตัวเดียวแหละครับแต่ว่า
ครับ
ผมมองว่าผมพูดเหมือนเดิมว่าผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผมอยากมีบอล
อืม
ที่มีคุณภาพผมอยากทำงานหนัก ทำงานคุณภาพ
อืม ครับ
ให้ฟุตบอลแพร่ให้ชาวแพร่ได้ดูบอลที่มีคุณภาพ
ครับ
เราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์
อืม
ให้อีกครับเพราะเราต้องบอกว่าทีมเรามีเซอร์ไพรส์ให้อีกพี่
<laughs>
<laughs> ผมมาบอกไม่ถูกครับผมก็แบบเลขตัวเดียวอะไรเงี้ยครับพี่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ผู้บริหารเขาก็ไม่ได้กดดันเรา
ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยหัวใจของเราเนี่ยผมมองว่าเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับพี่
อืม ครับ คือคือคุณหนุ่มทำทีมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจับต้องได้ก็คือดูดูเหมือนว่าคุณจะสนุกกับการทำงานอ่ะถูกไหม
มันเหมือนทุกวันเรามีความสุขเหมือนชีวิตเรามันมีแต่กำไรอะครับพี่เพราะว่า
อ่าอ่า
ชีวิตผมเนี่ยไม่ได้เป็นนักเตะที่โด่งดังอะไรเลย
ครับ
นะครับก็เป็น เป็นเด็กหนุ่มเนี่ยครับคนเชียงรายนี่แหละ
อ่า
นะครับผมก็ พี่ปอนโค้ชลำพูนลำพูนก็เคยดูแลผม
ครับครับ
นะครับก็เป็นถือว่าเป็นคนที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กนะครับผมก็เป็นรุ่นน้องพี่ปอนที่โรงเรียนสามัคคีเหมือนกันแล้วก็
ครับ
ผมก็เล่นบอล เยาวชนในจังหวัดผมก็คลั่งไคล้นี่แหละ
ครับ ครับ
พิชิตพงษ์ยุทธจักรซึ่งก็เจอกันในบอลนักเรียนเนี่ยก็
อ่า
ผมไม่คิดว่า เขาผมจะมีโอกาสได้ร่วมกับ ต้องบอกว่าระดับผู้เล่นระดับเยาวชนนะของเราเป็นเยาวชนทีมชาติทั้งหมดเลยนะครับเกือบ หกเจ็ด คนที่เรามีอยู่ในทีม
ครับ
เพราะมันโชคดีตอนผมเป็นผมมีโอกาสได้เป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติ
อืม
สิบหกปีกับทีมชาติสิบเก้าปีด้วยพี่ผมก็ มี connection แล้วก็ดูแลน้องๆมาแล้วก็น้องๆก็ตอบแทนเรา นะครับน้องๆก็อยู่กับเรามากับ สี่ห้า ปีแล้วก็ เอ่อ มันเป็นความสุขที่เราได้ร่วมงานกับนักเตะพวกนี้คนที่เขาได้แชมป์ไทยลีก
อืม ครับ
คนที่เขาได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา
อืม
คนที่เขา เคยได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ
ครับ
เป็นแชมป์ไทยลีกอยู่บุรีรัมย์มาอยู่เมืองทองมา
ครับ
ผมว่าชีวิตผมตลอด หกเจ็ด ปีหลังเนี่ยที่ผมทำงานเนี่ยคือตลอดชีวิตฟุตบอลที่ผมเจอมาเนี่ย
ครับ
มันมันทำให้ผมมีวันนี้พี่ฟุตบอลทำให้ผมมีวันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งที่ผม
อืม
มีวันเนี้ยมันไม่ได้มาจากฟุตบอลมันปฏิเสธไม่ได้เพราะฟุตบอลให้ทุกอย่างกับผม
ครับ ครับ
ผมมีความสุขผมไม่เคยขาดทุนกับฟุตบอลเลยนะครับผมคิดบวกเสมอแล้วก็ฟุตบอลทำให้ผมมารู้จักเพจ HIMSANAM นะครับ รู้จักพี่หนึ่งเรา นะครับพี่โหน่งเราพวกพี่รักพวกพี่ชายเราทุกคน
ครับ
ผมมองว่าจาตะนะครับเป็นคนที่เคียงบ่าเคียงไหลผมมาตั้งแต่
อืม
เอาง่ายผมยังไม่มีอะไรเลยอะครับพี่
จริงเหรอตะ
ยังไม่มีใครรู้จักอะครับ
ครับจริงครับ ลุยด้วยกันมาตั้งแต่เชียงรายถึงลำพูน
คือ
มอไซค์ครับซ้อนกันมา
จาตะนี่ตั้งแต่
ก็ลุยมาแล้ว
สอนมอไซค์กันเที่ยวอะครับกินข้าวบ้านแกแกดูแลผม
เออ สิ่งสิ่งหนึ่งนอกเหนือจากสิ่งหนึ่งนอกเหนือจากที่หนุ่มจะทำบอลอย่างมีความสุขแล้วเนี่ย
นะครับ
ผมจะเห็นก็คือคุณมักจะมีทีมเด็กๆหรือเยาวชนขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พี่เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบคลั่งไคล้ในผมชอบดูบอลเด็กมากพี่แล้วก็ผมก็เติบโตมาจากบอลเยาวชนนะผมว่านะ
อืมอืม ครับครับ
ผม ผมก็ เอ่อ ผมชอบให้โอกาสนะครับพี่แต่ว่า
อืมอืม
เอ่อทุกๆครั้งนะครับผมมองว่าการทำงานกับเด็กเยาวชนเนี่ยผมจะสอนเด็กๆเสมอว่า
ครับ
เราต้องรอเวลาขนาดไหน
อืม
เราต้องอดทนขนาดไหน
ครับ
ผมจะให้ทุกคน เวลาผมทำงานหรือว่า ผมอาจจะเก่งผมพูดได้หลายภาษาแหละครับพี่บางทีทั้งภาษาเหนือภาษาไทยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
ผมผมผมเห็นคุณคุยกับทาคูแล้วมันจริงอ่ะ
ครับ <laughs> เวลามันเวลามันคุยแล้วมันลืมเลยอะพี่มันลืม
<laughs>
มันจะมันจะปล่อยความรู้สึกมันให้เราเห็นภาพอะเวลา
เปลี่ยนแลกเปลี่ยนมีการแลกเปลี่ยน
อืม
แก้เกมพักครึ่งหรือเวลาสั่งการเวลาซ้อมในสนามมัน
อ่า
มันออกมาจากจิตวิญญาณด้วยหัวใจจริงๆครับพี่
อืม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 
คือ เด็กๆที่เป็นตัวหลักของทีสองที่แพร่วันเนี้ย
ครับ
ต้องบอกว่าตอนผมย้อนไปเมื่อประมาณสี่ปีอะครับที่สมุทรสาครอะ
ครับ
เด็กๆพวกนี้ได้แต่เก็บบอลอยู่หลังประตู อยู่ม หกทั้งๆที่เป็นทีมชาตินะครับพี่
ครับครับครับ
ผมบอกว่าผมได้บอกบอกได้แต่บอกคำเดียวว่าพวกเองรอหน่อยนะ พวกเองรอหน่อยนะ
อืม ครับ
และสิ่งสำคัญคือ สิ่งที่ผมชอบคือการปั้นนักเตะท้องถิ่นนิยม
อ่า
คือนักเตะเด็กถิ่นน่ะไม่ว่าเด็กถิ่นเนี่ยคือ
อ่าอ่า ครับ
คุณเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ที่ที่ผมไปทำอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่ผมไปทำไม่ว่าจะเป็นพะเยาภูเก็ตโอสถสภาราชนาวี
ครับ ครับ
ทุกทุกสโมสรที่ผ่านมาน่ะเหมือนผมจะสอนเสมอว่าทุกคนคือครูของผมในสนาม
ครับ
ทุกคนคืออาจารย์ของผมผมก็ ดูแลทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวยิ่งนักฟุตบอลท้องถิ่นนิยมนะครับพี่ถ้าเรา
อืม
ทำงานกับเขาให้พร้อม แล้วเขามีคุณภาพ
ครับ
เขาอดทนรอเมื่อมีโอกาส ช่วงเวลาที่เขาลงไปเหมาะสม เขาจะเกิดขึ้นมาเปี้ยงป้างอย่างแบบทุกคนรู้จักเลยนะครับอย่างอย่างแพร่เนี่ยเห็นได้ชัดสองสามสองสามตำแหน่งก็
อืมอืมอืมใช่ ใช่ ใช่ใช่
เด็กท้องถิ่นก็มีโอกาสได้ลงไปเล่น
อืม
แล้วการทำบอลแบบท้องถิ่นนิยมเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจังหวัดไหนก็อยากจะเห็นลูกหลานของตัวเองไม่ว่าผู้บริหาร
อืม
แม่เลี้ยงติ๊กโกปี้หรือแม่ไก่เนี่ยเขามีความสุขที่ได้เห็นลูกหลานชาวแพร่ได้มีโอกาสเล่นบอลอาชีพ
อืม อืม อืม
แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง แฟนบอลเป็นครอบครัวทำให้ฟุตบอลทำให้คนรักกันพี่เหมือนแม่ติ๊กสอนผมเสมอว่าการที่เราได้มาดูบอลวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืม ครับ
มันมีสโลแกนเหมือนว่าตอนนี้ห้วยม้าตอนแรกเราคิดว่าไกลอ่ะเหมือนพี่ไปอ่ะผมมองว่าตอนนี้บอกได้เลยว่า
ครับ ครับ
ตั้งแต่เรามีฟุตบอลไทยลีกสองไทยลีกสามที่เราสร้างศรัทธากลับคืนมาห้วยม้าก็อยู่แค่ปากซอยอ่ะครับพี่
<laughs> นะ
มันสนุกครับพี่ผมมีความสุขมากครับผมมีความสุขแม้กระทั่งได้เจอพี่ๆ
ครับ ใช่ใช่ทีนี้
นะครับแล้วพี่ๆให้เกียรติผมแล้วก็
คุณคุณ คุณ คุณคุณหนุ่มพูดเอ่อพาดพิงถึงผู้บริหารหลายครั้งเนี่ยเอ่อผมอยากจะถามเข้าประเด็นกับเรื่องของผู้บริหารหน่อยว่า
ครับ
ให้โอกาสในการทำทีมแล้วไม่ได้กดดัน จริงๆเหรอ
ก็ไม่ได้ยุ่งเลยนะพี่ต้องบอกตรงๆว่า
อืมอืมอืม
เหมือน
เป็นเอกเทศ
เราต้องพูดความจริงก่อนอย่างนี้เราต้องยกประเด็นอย่างนี้ว่า
เออเออ อืม
เราก็ไม่กล้าพาดพิงถึงใครที่มาทำงานที่แพร่เขาบอกว่าแบบ อาจจะมีการ มีบ้างแต่ผมในยุคผมมันไม่มีเลยนะพี่เขาเหมือนเห็นผมเป็นลูกแล้วก็
ครับครับครับ อ่า
เขารักกีฬาจริงๆถ้าพี่มาสัมผัส
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ผมผม
นะเขาเป็นคนกีฬา อย่างไม่เลี้ยงไก่เนี่ยเขาก็จบพละศึกษาจากจุฬา
ผม อ่าใช่
นะครับพละศึกษาพละศึกษาที่มีคณะเดียวในประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นคนกีฬาโกปี้ก็เป็นคนกีฬา
ครับครับ อ่าอ่าอ่า
แม่เลี้ยงติ๊กก็เป็นนักบาสเยาวชนทีมชาตินะครับพี่
อ่าใช่ใช่
โอ้โห
แต่แบบ
ใช่ใช่
คือ พี่ต้องถามก่อนว่าแบบ คือในมุมคือกดดันแบบไหนอะครับ
ไม่คุณหนุ่มคือไม่ใช่คือ
ไปกินข้าวบ้านนะกดดันแน่นอนต้องชนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่คือคือคือที่ผมถามที่ผมถามนี่ไม่ได้หมายความว่าได้ยินมาว่ากดดันแต่ผมกำลังกำลังอยากจะถามว่า
ครับ
คือด้วยความที่ผมก็ ก็เห็นการทำงานของครอบครัวนี้มาร่วมสิบปีเนาะเพราะว่าก็ก็ทำฟุตบอลด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เห็นมีความรักอย่างมากไงเนาะแล้วก็
ครับ
ดูเหมือนว่าจะทุ่มเทให้กับสโมสรเยอะมากจริงๆนะครับอย่างโกเองเนี่ยโกเองเนี่ยกินอยู่นอนกับคุณเลยอ่ะพูดง่ายๆเถอะถูกไหม
ทุ่มเท
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เออ
โกนี่แบบตื่นไปวิ่งตีสี่ทุกวันเลยนะพี่
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่ผมถึงพูด
แต่โกแบบว่าโกแบบมาสนามมาพี่ก็มาแบบมาวิ่งอ่ะแล้วสักพัก
เออ
อย่าง แต่หลังๆเนี่ยแบบพอแบบเหมือนเหมือนก็มีความสุขกับเราอ่ะโกอ่ะพี่โกหายไปเลย
ครับ ครับ
ทั้งๆที่เพื่อนๆผมอ่ะนักบอลเก่าที่ชาวแพร่บอกว่าเฮ้ย
<laughs> เออ
ปกติโกปี้ไม่เคยหายไปขนาดนี้นี่โกปี้มาวิ่งแป๊บเดียวโกปี้ก็ไปแล้วโกปี้สองทุ่มก็นอนแล้วอ่ะพี่ แต่แบบ
<laughs>
แต่แบบแบบเขาเรียกว่าคือยิ่งวันแข่งขันนะเขามีความสุขมากเลยนะพี่เหมือนแบบ
เออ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 
ผมแบบ คือ เหมือนผมก็โชคดีนะผมผมเหมือนผมอยู่สมุทรสาครอ่ะผมวกไปที่เสี่ยแบงค์อ่ะ
ครับ ครับ
เสี่ยแบงค์ผมแทบจะไม่เจอเลยนะพี่
เออเออ
เสี่ยแบงค์ผมเจอวันแข่ง
เออ
แล้วก็ วันจ่ายเงินเดือนแค่นั้นแหละพี่เสี่ยแบงค์นะ
<laughs> ยังดีนะที่เจอวันจ่ายเงินเดือน
ผมต้องบอกผม โอ้ ตอนผมอะครับไม่มีปัญหาเลยครับพี่สมุทรสาครเนี่ยนะแบบ
เออ
ยุคผมนะอาจจะมีติดติดขัดขัด
โอเค อ่าคุณหนุ่มนอกเหนือจาก
ช่วงท้ายๆอ่ะ
นอกเหนือจากทีมงานดีนักเตะปีนี้ก็ค่อนข้างจะดูเหมือนว่าคุณพอใจมากผู้บริหารไม่ได้แตะต้อง
เหมือนปีนี้ผมชอบมากเลยนะพี่
อ่าอ่าอ่า
นักเตะปีนี้อาจมันอาจจะมีน้อยนิดนึงนะต้องบอกพี่ว่า คือถ้าทีมไหนจะติดต่อผมไปอุ่นเครื่องเนี่ยคือ
อ่า
ผมเล่นสาม quarter ไม่ได้อะผมบอกงี้ผมมีไม่พอแน่นอน
อ่า อ่า อ่า
แต่นี้ผมต้องบอกว่าที่มีไม่พอก็คือปีนี้ผมดันเยาวชนในจังหวัดแล้วก็ จากท่าข้ามเนี่ยโรงเรียนท่าข้ามเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นมาก็ เยอะเด็กแพร่ก็เยอะเอามาเป็นโครงสร้าง
ครับ ครับ เออ
จำนวนมันเยอะเพราะว่ามีเยาวชนเยอะนะพี่
ครับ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 
แต่เด็กพวกนี้ก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้จากโมเดลที่เรามีอยู่เนี่ยเรียนรู้จากพิชิตพงษ์เฉยฉิวรัตพลอัฐวงศ์นันทพลสุบัติไทย
อ่า ครับ ครับ
เรียนรู้จากยุทธจักรก้อนจันทร์พวกเนี้ย
อืม
คือพวกนี้เป็นโมเดลของทีมเลยจริงๆนะครับแล้วก็
ครับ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 
ต้องขอบคุณน้องๆที่ และเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่ทิ้งผมไปไหน
อ่า
ทุกคนอยากจะร่วมงานและช่วยผมต่อทั้งๆที่มีทีมอื่นยื่นข้อเสนอมามากมาย
ครับ อืม
นะครับเดี๋ยวตัวผมเองรู้
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ ผมค่อนข้างพอใจนะพี่กับทีมอะครับกับตัวผู้เล่นเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับ
ครับ อ่ะ ทีนี้ทีนี้ในส่วนของแฟนบอลล่ะ ความใกล้ชิดดูแล้วคนแพร่นี่คลั่งไคล้ฟุตบอลเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหม
โอ้หนักมากพี่ ผมต้องยอมรับเลยว่าหนักมาก
<laughs> หนักกว่าเดิมอีกเหรอ หนักกว่าเดิมอีกใช่ไหม
หนักกว่าเดิม
โอ้
มันเป็นเพราะเราอยู่ที่นี่นานไหมพี่พี่ช่วยวิเคราะห์ได้ไหมในประสบการณ์ของพี่ที่เป็นสื่ออ่ะคือ
เออ <laughs> เออเออ
ผมมองว่าผมก็ไม่รู้ว่าปีนี้ผมจะได้อยู่นานหรือเปล่าหรือว่าอยู่นานผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า คือนับเวลาจากที่วันที่เราก้าวเข้ามาเนี่ย
ครับ
อีกอีกสามเดือนก็จะครบสี่ปีอ่ะพี่
ครับครับครับ
ต้องบอกว่าทีมงานผมมาก่อนผมอีกนะ
อ่า
พี่ ทีมงานผมมาก่อนผมตั้งสามสี่วันนะครับ
ครับครับ
ไม่ได้ว่าผมมาก่อนคนเดียวแล้วเรียกทีมงานมาทีหลังนะ
อ่า
ผมเรียกทีมงานมาสำรวจก่อน <laughs>
เออเออ
โอ้พี่อยู่ได้ไหมเฮ้ยน้องอยู่ได้ไหมเนี่ยถ้าพวกมึงอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเราต้องไปนะอะไรเงี้ยเรางั้นเราก็ไปเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องออกจากฟุตบอลจากเมืองหลวง
เออเออ ครับครับ
ไปเป็นนักสู้ภูธรเนี่ย
ครับ
เราต้องห่างจากสื่อ เราต้องห่างจาก ความ civilization หรือ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เทรนด์ฟุตบอลที่ เราเจอทุกวันเพื่อนฝูงพี่น้อง
ครับ ครับ
ในกรุงเทพซึ่งเราอยู่มาถือว่านาน
อืม ครับครับ
เราต้องห่างจากตรงนี้ไปนะ
อืม
ทุกคนยอมที่จะไปนะ
อ่า
ทุกคนไปช่วยกันก่อนนะทุกคนไป
ครับ
ไปสำรวจพื้นที่ผม
ครับ
สถานที่ซ้อม
อืม
facility
ครับ
อะไรต่างหลายๆอย่าง มันเพียบพร้อมสำหรับเราต้องบอกว่า พอเรามาอยู่ นะครับสโมสรก็เนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเหมือนเป็น
อืมอืมอืม
เป็นเมืองฟุตบอลเป็นสโมสรฟุตบอล
ครับ
อาชีพ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวแคมป์
อืม
แคมป์ผมมาพี่เนี่ยคือแบบนี่เป็นห้องกายภาพบำบัดนะ
ครับ อ๋ออ่าอ่าอ่า
ก็ อุปกรณ์ก็ อุปกรณ์ก็ ก็หลักครึ่งล้านนะครับที่เมเลนติกเขาซื้อให้พวกนักกายภาพบำบัดนะครับ
เออเออ ครับครับอืม
ก็ก็จะเป็นห้องประชุม
ครับ
ห้องดูวิดีโอ
อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้ห้องนี้ใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ๋
แล้วก็
แล้วกีตาร์
อ
เป็นห้อง
มีไหนกีตาร์กีตาร์
กีตาร์กีตาร์
กีตาร์ต้องอยู่บนห้องนอนพี่เพราะว่า
<laughs>
เดี๋ยวแล้วไอ้ลำโพงมาแชลอยู่ไหน
ตอนนี้ก็
อยู่ข้างหลังเมื่อกี้เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่
ลำโพงมาเชลตอนนี้เอาเอาเป็นเอาเอาเป็นที่พิง iPad อยู่พี่
<laughs>
เอาเป็นที่พิง iPad อยู่พี่ ครับ
คุณโอม
ผมคิดถึง
A license A license ที่เรียนอยู่เป็นยังไงบ้าง
ครับพี่ ก็ เขาพยายามจะให้เราส่งงานนะพี่คือส่งงานในลักษณะ เราโชคดีที่เป็นเฮดโค้ชเนี่ยเราก็มีทีมมีวิดีโอส่งเข้าไปในไฟล์ Gmail ทุกวัน
อืม
ส่งหัว
อาทิตย์หนึ่งเขาให้ส่งครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
เรียนออนไลน์
สร้างกลุ่ม
ครับ
แล้วก็มีพวก match analysis
ครับ
แมตช์ประทับใจอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องรวบรวมส่งเป็นรายอาทิตย์
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าการเรียนการสอนของ เอ เอฟ ซี เนี่ยในยุคใหม่เนี่ย มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีเยอะมากครับพี่
อืมอืมอืม
คือเราต้องเรียนรู้ในเทรนด์ของฟุตบอลเนี่ยในยุคนี้ให้ทันเพราะว่า
ครับ
ผมโชคดีที่ยังเป็นโค้ชรุ่นใหม่อ่ะพี่
อืม
ผมก็ชอบในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะครับ
ครับครับครับ
แต่ว่าผมก็แบบ แต่ผมบ้าฟุตบอลในภาคสนามมากกว่านะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกรียนคีย์บอร์ดใช่ไหม
ผม ใช่พี่ผมแบบคือผมไม่ค่อย บางทีเรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือ electric หรือพวก ไอเนี่ยอุปกรณ์สื่อสารโซเชียลเนี่ย
สื่อโซเชียล อ่า ฮะ
อืมอืม
ไอ้ Facebook ก็ยังพอได้นะแบบ
ครับ
แต่ส่วนมากผมก็จะใช้พวก WhatsApp อะไรพวกนี้มากกว่าเพื่อคุยกับนักเตะต่างชาติอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋ออ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นักเตะต่างชาติเนี่ยตลอดเวลาสิบปีที่ผมดิวเนี่ยส่วนมากผมดิวเอง
ครับครับ
ก็ไม่ค่อยได้ผ่านเอเย่นอะไรผมก็เพื่อประหยัดเงินให้สโมสรแล้วก็นักเตะต้องมีหัวใจที่จะมาอยู่กับเราจริงๆอ่ะพี่เพราะว่ามันมาแล้วมัน
ครับครับครับ
control ง่ายอะครับ
อืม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  อ่าวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคุณหนุ่มนะเพราะว่า
ขอบคุณพี่มากๆครับ
ต้องบอกว่า ได้คุย เอ่อได้คุยกันเยอะเลยแล้วเดี๋ยวคงมีโอกาสต่อไปในช่วง in season นะครับขอบคุณครับหนุ่มครับขอบคุณมาก
ครับ ก็เดี๋ยวไป pre-season ที่อัลพายอะครับพี่
สวัสดีครับ เออ
เราก็ไปเยี่ยมกันได้ครับก็
ได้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 
น่าจะเดือนหน้าแล้วก็โปรแกรมโปรแกรมอุ่นเครื่องต่างๆเดี๋ยวเรามาติดตามกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ได้ได้ได้
ในเพจนะครับพี่
ครับ
ได้แล้วเดี๋ยวยังไง
ขอบคุณพี่หนึ่งแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับทีมงาน
ครับผม
HIMSANAM
ครับ
จ่าตะ
ครับ
อ่า
นะครับ
ครับ
แล้วพี่ชายเรานะครับสุดหล่อของเรา
ครับ
เดี๋ยว
นะครับ
ครับ
พี่พี่แสนฝากบัตรดีด้วยเนอะ
วันแล้วก็ happy birthday ย้อนหลังเสียแสนพี่แสนของน้องๆ
<laughs> โอเค
แล้วก็ขอบคุณเพจดังของคนล้านนา
ครับ
โอเคขอบคุณขอบคุณมาก
นะครับผู้มีแต่หัวใจนักกีฬาพี่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาละครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ พอหอมปากหอมคอ
ครับผม
นะครับกับการพูดคุยกันในเบื้องต้น